สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยากจะมาแชร์เรื่องที่เราเพิ่งรู้ แต่จริงๆเราน่าจะรู้นานกว่านี้แล้วนะ แต่เราไม่ได้สังเกตเนี่ยเพิ่งมาสังเกต แล้วก็ มันใช่ว่ะอะไรเงี้ยก็เลยมาบอกทุกคนนะคะ ใครที่ชอบดื่มกาแฟแล้วมีกลิ่นปาก คือใครที่ชอบดื่มกาแฟ จะต้องทราบดีแหละว่าเวลาดื่มไปแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นปากอะ โดยเฉพาะกาแฟที่แบบว่าขมๆกาแฟไม่ใส่น้ำตาลอะไรเงี้ยกาแฟสดอะไรเงี้ยค่ะโอ้โหกลิ่นปากนี่เนาะ คราวนี้เรามีวิธีดับกลิ่นปากค่ะ ส่วนใหญ่อะก็มักจะแบบกิน ลูกอมเนาะหรือไม่ก็เคี้ยวหมากฝรั่งใช่ปะ อยากแนะนำนี้ค่ะ ดื่มชาหลังดื่มกาแฟนะคะซึ่งไม่ต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้นะคะยี่ห้อไหนก็ได้หรือชาชงเองก็ได้นะคะหลังทานกาแฟไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะล้างปากอีกทีด้วยการดื่มชานะคะเพราะชาค่ะจะช่วยดับกลิ่นปากจากกาแฟได้ค่ะ